ร้านตัดผม ร้านตัดผมเก่าแก่ริมถนนเปิดอยู่ตอนดึก แสงไฟเหลืองวาบวับ ภายในร้านมีเก้าอี้หนังสีดำตัวเก่า หน้าต่างกระจกมีคราบจางๆ ไม่สามารถมองเห็นภายนอกได้ชัดเจน ลูกค้าคนสุดท้ายของวันนั่งลงบนเก้าอี้ ช่างตัดผมชายชรายิ้มให้เขา ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยลึก ตาข้างหนึ่งขุ่นขาว เขาสวมถุงมือยางสีขาวที่เปื้อนด้วยคราบสีน้ำตาลแห้ง กรรไกรขนาดใหญ่ในมือของช่างตัดผมเคลื่อนไหวช้าๆ รอบๆศีรษะของลูกค้า เสียงเซาะๆของใบกรรไกรทำให้บรรยากาศเงียบขรึม ผมที่หล่นลงมากองบนพื้นมีสีแดงเข้มปนอยู่ ลูกค้าสังเกตว่าผมของตัวเองที่หล่นลงมาเปียกชื้น เขาเงยหน้าขึ้นมอง ในกระจกใส เขาเห็นว่าบนหนังศีรษะของตัวเองมีแผลฉีกขาดหลายจุด เลือดไหลออกมาช้าๆ ช่างตัดผมยิ้มกว้างขึ้น ฟันเหลืองผุในปากเห็นได้ชัดเจน เขาเอากรรไกรชี้ไปที่คอของลูกค้า ร่างกายของลูกค้าเริ่มเย็นเฉียบ เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ กรรไกรเริ่มกรีดที่ผิวหนัง เลือดไหลออกมาเป็นเส้นเรียงกัน ลูกค้าพยายามกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออกมาจากลำคอ